สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาชมก่อนเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กนิดนึงเนาะ นะคะ โอเค ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้เพจหลักโดนปิดกั้นหนักมากเลยนะคะ ลูกค้าเนาะได้ยินเสียงไหมคะ เสียงชัดเจนไหมคะลูกค้า
ปิดกั้นหนักมากเลยนะคะลูกค้า
เสียงชัดเจนเนาะ
นะคะเสียงชัดเจนไหมคะ
โอเค วันนี้ปุ๊กมีรถเก๋งมานำเสนอนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทนะคะ ลูกค้า เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปคันแรกกันเลยเนาะไม่รอช้านะคะ คันแรกนะคะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยเนาะนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ลูกค้าสีบรอนซ์นะคะ นี่ค่ะ คันนี้เป็นตัว E นะคะ ลูกค้าเป็นตัว E เนาะปี 2017 นะคะ เกียร์ออโต้เนาะ ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะ สวยๆ สีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอีโคคาร์น่ารักน่ารักนะคะ 5 ประตูนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ ฟังดีๆนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 269,900 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเนาะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กลางๆนะคะ คันนี้เนาะ 72 เดือนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้านี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้เนาะ ภายในของนิสสันมาร์ชปี 17 คันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ภายในของเขานะคะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะ แบบนี้เลยตัดกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าเบาะผ้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีแอร์แบ็กทั้งหมดเดี๋ยวนะ มีตรง คนขับหนึ่งนะคะแอร์แบ็กนะ แล้วก็ตรงผู้โดยสารฝั่งคนนั่งฝั่งนู้นอีกหนึ่งนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ช่วง ตรงนี้นะคะจะเป็น CD MP3 จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า built-in จากโรงงานเลยนะ เครื่องเสียงของเขานะคะ รถราคาอยู่ที่ 269,900 บาทนะคะ 269,900 บาทนะคะ ลูกค้าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กลางๆ 72 เดือนนะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง เปิดประตูหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าประมาณนี้นะคะเบาะข้างหลังนะคะเบาะนั่งข้างหลังสามารถพับได้นะลูกค้านะ คันนี้นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ ลูกค้าขึ้นไว้ให้ด้านบนแล้วนะคะ เบอร์นะคะ 089-969-5577 นะคะ 089-969-5577 เนาะ LINE นะคะ @sinchai1 นะคะ @sinchai1 นะ ตอนนี้ปุ๊กไลฟ์อยู่ที่สาขากรุงเทพถนนกัลปพฤกษ์นะคะ ลูกค้า เนาะตอนนี้นะคะ เบาะนะคะที่จะพับนะคะ ดึงตรงนี้ขึ้นเลยนะ ปึ๊บแล้วก็ดันไปเลยง่ายๆเองลูกค้า แล้วก็จะพับลงไปแบบนี้ พื้นที่เก็บของก็จะกว้างมากขึ้นนะคะ ลูกค้าเป็นประมาณนี้นะ คันนี้เป็นนิสสันมาร์ชปี 2017 เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ให้เราได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับหาลูกค้านะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ โทรเข้ามาปรึกษาเราได้หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะคะ เนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะนิสสันมาร์ชคันนี้ผ่อนประมาณ 5,000 กลางๆ 72 เดือนปี 2017 นะคะ ลูกค้าคันนี้เนาะ โอเค เราไปคันที่ 2 นะคะ อยู่ข้างๆกันนี้เองนะคะ คันที่ 2 นะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Toyota Vios นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว J นะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าปี 2015 นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าฟังดีๆ ราคานะคะ ราคาอยู่ที่ 289,900 บาทนะคะ 289,900 บาทเนาะ คันนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กลางๆนะคะ 6,000 กลางๆ 72 เดือนนะ คันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าราคาสบายๆ ผ่อนสบายๆ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆ 5-6 พันนะคะเนาะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็น นิสสันมาร์ชแล้วก็ Vios คันนี้แนะนำเลยนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ 72 เดือนไปเลยนะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าอยากผ่อนยาวกว่านี้อีก เอาไปเลย 84 เดือนนะลูกค้านะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในของเขานะคะของ Vios เนาะก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกัน เบาะผ้าสีดำตัดกับตัวรถนะคะ นี่ค่ะ มีแอร์แบ็กตรงคนขับ1 1นะคะ แล้วก็ตรงผู้โดยสารอีก1เนาะเห็นไหมคะ แล้วก็ตรง เครื่องเสียงนะคะ จะ built-in แบบนี้มาจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ซีดีได้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้เสียบสาย USB ได้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ลงมาเขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้เนาะคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ราคาย้ำกันอีกทีอยู่ที่ 289,900 บาทนะคะ 289,900 บาทเนาะไปดูเบาะ ด้านหลังกัน ด้านหลังของเขาก็จะประมาณนี้นะคะหรือลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนเป็นพิเศษสอบถามเข้ามาได้นะคะลูกค้าเนาะ นี่ค่ะส่วนเบาะด้านหลังนะคะ เป็นประมาณนี้เนาะมีที่วางแก้วช่วงตรงกลางให้ลูกค้าด้วยเนาะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรเข้ามาได้ที่ 089-969-5577 ได้เลยนะคะ 089-969-5577 เนาะคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะตัว J นะคะลูกค้า ราคาอยู่ที่ 289,900 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กลางๆนะคะ72 เดือนลูกค้าคันนี้สวยจริงๆนะคะอยากให้เข้ามาดูผ่อนสบายๆนะคะลูกค้าเนาะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ จะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับหาลูกค้าโดยตรงนะคะแนะนำโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าเนาะนี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปคันสุดท้ายของวันนี้นะคะ คันสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆสบายๆ 4,000 กว่าบาทเอง เป็นคันนี้เลยค่ะลูกค้า Toyota Altis คันนี้นะคะปี 2010 นะลูกค้านะเครื่อง 1.6J นะคะคันนี้นะคะลูกค้านี่ค่ะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยหรือลูกค้าอยากเข้ามาชมรถที่เต็นท์นะคะเข้ามาได้เลยเปิดให้บริการทุกวันนะคะ 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะ เราจะอยู่ติดกับตลาดน้ำสำเพ็ง2นะคะถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะลูกค้า ด้านในของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะสีครีมนะคะนี่ค่ะ เบาะหนังสีครีมนะคะคันนี้เป็นปี 10 นะลูกค้านะคันนี้นะคะ ปี 10 นะราคาอยู่ที่ 219,900 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กลางๆเท่านั้นเอง72 เดือนนะลูกค้านะ อันนี้เป็นช่วงเครื่องเสียงคอนโซลตรงกลางของเขานะคะด้านในเนาะประมาณนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าผ่อนสบายๆขนาดนี้ลูกค้า นะรีบเข้ามาดูเข้ามาจองได้เลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะ เบาะด้านหลังนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกันนะคะลูกค้านี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามา inbox ได้เลยหรือโทรเข้ามาที่สายด่วนนะคะ 089-969-5577 นะคะลูกค้า 089-969-5577 นะคะเบอร์ขึ้นไว้ให้ด้านบนแล้วนะคะลูกค้า เนาะ สำหรับคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 219,900 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ72 เดือนนะ เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะคะ เนาะ ย้ำเบอร์กันอีกรอบก่อนจากกันไปนะคะ ลูกค้าเบอร์นะคะขึ้นให้ด้านบนแล้วเนาะ เบอร์เนาะ 089-969-5577 นะคะ 089-969-5577 เนาะ ID Line นะคะ @sinchai1 นะคะ @sinchai1 เนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะอยากสอบถามเกี่ยวกับการออกรถนะคะ ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยเนาะ เรามีแอดมินคอยตอบลูกค้าตลอดนะคะ ลูกค้าสอบถามได้เลยนะคะ เนาะขอฝากไว้ด้วยนะคะรถที่ปุ๊กแนะนำนะคะ หรือลูกค้าสนใจรถคันไหน เป็นพิเศษนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะสำหรับวันนี้ปุ๊กขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ